สำหรับในเรื่องของการเจรจาประเด็นความขัดแย้งเรื่องของการเมืองนะคะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยค่ะก็เสนอ สิบ เหตุผลที่ต้องมีการเจรจาเพื่อยุติความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นในขณะนี้ด้วยนะคะนายนพดล ปัทนะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเสนอแนะให้นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.หันมาเจรจาพูดคุยภายใต้กรอบกติกาด้วยเหตุผล สิบ ประการประกอบด้วยความคิดเห็นของประชาชนส่วนใหญ่เรียกร้องให้ทุกฝ่ายเจรจาขณะที่นานาชาติก็เรียกร้องให้มีการเจรจาเช่นกันหากความขัดแย้งมีต่อไปจะทำให้ประเทศชาติเสียหายและประชาชนไม่สนับสนุนข้อเรียกร้องให้มีนายกคนกลางและความรุนแรงจากการชุมนุมนอกจากนี้การชัตดาวน์กรุงเทพได้สร้างความเดือดร้อนและทำลายธุรกิจผู้ชุมนุมเริ่มลดลงเพราะว่าเริ่มรู้ว่าสิ่งที่เรียกร้องไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญและก็หลักประชาธิปไตยส่วนการปิดหน่วยงานของรัฐหรือว่าธุรกิจของฝ่ายตรงข้ามมีผลในทางลบและวิธีการคุกคามโดยเป่านกหวีดใส่หน้าคนอื่นเป็นการใช้ความรุนแรงและทำลายวัฒนธรรมอันดีงามของไทยขณะที่นายสุเทพไม่ควรตั้งเงื่อนไขในการพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีเพราะที่ผ่านมาการชุมนุมของกลุ่มกปปส.ทำให้เศรษฐกิจของประเทศเสียหายแล้วกว่า ห้าแสนล้านบาทและมีการบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากดังนั้นเห็นว่าควรหาข้อยุติความขัดแย้งโดยเร็วค่ะ
ดูความคิดเห็นของนักการเมืองไปแล้วนักกฎหมายไปแล้วนะคะมาดูความคิดเห็นของประชาชนกันบ้างสวนดุสิตโพลเขาก็ไปถามความเห็นประชาชนหลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาคุณสุเทพประกาศเลยว่าพร้อมที่จะเจรจาพูดคุยกับนายกรัฐมนตรี ปรากฏว่าพอไปถามค่ะประชาชนส่วนใหญ่เขาเห็นด้วยกับการเจรจาที่กำลังจะมีขึ้นนะคะระหว่างคุณสุเทพกับนายกรัฐมนตรี ซึ่งทั้งสองฝ่ายประชาชนมองว่าควรมีความจริงใจในการเจรจากันค่ะซึ่งทางสวนดุสิตโพลนะคะไปสำรวจความคิดเห็นประชาชนต่อกรณีที่มีการเจรจาระหว่างนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.กับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีส่วนใหญ่ค่ะร้อยละ หกสิบห้าจุดห้าหก เห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีซึ่งน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหาบ้านเมืองในขณะนี้นอกจากนี้ประชาชนร้อยละ เจ็ดสิบจุดแปดสอง เห็นว่าการเจรจาน่าจะยุติปัญหาลงได้เพราะต่างรับรู้ความต้องการของแต่ละฝ่ายขณะที่บางส่วนมองว่าไม่แน่ใจกับการเจรจาครั้งนี้เพราะยังไม่กำหนดวันเวลาที่ชัดเจนทั้งนี้ประชาชนเชื่อว่าหากทั้งสองฝ่ายมีความจริงใจในการเจรจาการเจรจาน่าจะสำเร็จลงได้พร้อมสนับสนุนให้การเจรจาครั้งนี้มีการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์เพื่อให้ประชาชนได้รับรู้ข้อมูล อย่างไรก็ตามนะคะประชาชนมองว่าแม้การเจรจาจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีในการแก้ปัญหาแต่ปัญหาการเมืองไทยอยู่ในภาวะวิกฤตเป็นปัญหาที่ฝังรากลึกทั้งนี้ก็ได้ฝากให้นายสุเทพพูดถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้ข้อมูลที่แท้จริงในการเจรจาส่วนนายกรัฐมนตรีควรเปิดใจรับฟังความเห็นและข้อเสนอแนะจากการเจรจาทั้งสิ่งที่เป็นประโยชน์และสิ่งที่ประชาชนวิตกกังวลมากที่สุดในการเจรจา มีอยู่ที่ร้อยละ สี่สิบสามจุดสองสาม ค่ะ ก็คือการเจรจาไม่สำเร็จตกลงกันไม่ได้